สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมา ทำดอกตัวนี้ให้ดูนะคะ นี่นะ ค่ะ อุปกรณ์ก็มีเข็มเบอร์สี่นะคะ เหมือนเดิม เข็มตัวนี้นะคะ แล้วก็บัวใช้ไหมเบอร์สิบ สิบหกเส้นอ้วนนะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มกันที่ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็คล้องเป็นวงกลม อย่างนี้นะคะ คล้องเสร็จแล้วก็อันนี้มาวนรอบหนึ่ง ถ้าทำดอกบัวก็จะทำอย่างนี้เพราะว่า มันจะได้แน่นนะ แล้วเราก็ขึ้นโซ่สอง สาม สี่ ห้า หก โซ่หกนะคะ พันเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ปล่อย ทีละ อันครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม ทำทั้งหมด หกขานะคะ นี่นะ ครบแล้ว สอง สี่ หก ครบแล้วนะคะ ก็ หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วก็เชื่อมต่อนับ หนึ่ง สอง สาม สามโซ่ โซ่ที่สามนะคะ คล้องเป็นวงกลมเนาะ เสร็จแล้วเราก็ โซ่หนึ่ง พันเข็มหนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สอง นี่นะคะ แล้วก็ โซ่หนึ่งนะ อย่างนี้ นี่ได้กลีบหนึ่งแล้วนะคะ เรามาที่ อีกช่องหนึ่งก็โซ่หนึ่ง พันเข็มหนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง พอสองก็ โซ่สองนะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง โซ่หนึ่ง ได้สองกลีบแล้วนะคะ วนให้ครบสัก เอ่อ หกกลีบนะคะ เอาละ ครบหกแล้วนะคะ นี่ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วเราก็ อย่างนี้ เสร็จแล้วก็แทงเข้าไปที่หลักแรกนะคะ ทีนี้ หนึ่ง สอง สาม โซ่สามแล้วนะทุกคน เสร็จแล้วพันหนึ่งครั้ง นี่นี่นะ แหย่เข็มมานี่นะ เสร็จแล้วเราก็ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็แหย่เข้าไปที่ ระหว่างกลีบดอกที่สองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แหย่เข้าไปที่ ระหว่างกลีบ ที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้แหย่เข้าไปที่ กลีบที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้กลีบที่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ อันสุดท้ายแล้วนะ คือถ้าถ้าเราดูด้านหลังอ่ะ มันจะ เป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราดูด้านด้านหน้า มันจะเป็นการแหย่เข้ามาอย่างนี้ แล้วมันก็ แหย่เข้าอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อันนี้ปลายได้นะ เดี๋ยวจะบอกวิธีจัดการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้คือจุดเริ่มต้นตอนแรกที่ว่าสามโซ่นะคะ มันจะเราจบตรงนี้เนาะ จบตรงนี้เสร็จแล้วเราสามโซ่แล้วเราก็พันตรงนี้นะ เสร็จแล้วพอ อันนี้คือครบรอบนะคะ เราก็จะมา คล้องตรงนี้ นี้นะคะ ก็ขึ้น หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็โซ่หนึ่ง พันเข็มหนึ่งครั้ง หนึ่ง พันเข็มสองครั้ง แล้วก็ปล่อยสองครั้ง สาม ก็เป็นสองโซ่แล้วนะ เอ้ย สอง สองขาแล้วนะ อ่ะ อันนี้อันหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นี่เป็นการวิธีที่ มันคือวิธีขยายกลีบดอกให้ใหญ่กว่าอันแรกนะคะ แล้วเราก็โซ่สอง หนึ่ง สอง พันเข็มสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม พันเข็มสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม พันเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ปล่อยหนึ่ง สอง เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็คล้องตรงนี้ ห้า อันนี้ขึ้นกลีบใหม่ หนึ่ง คล้องหนึ่ง พันเข็มสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม ปล่อยสามครั้ง พันเข็มสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง หนึ่ง สอง พันเข็มสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม พันเข็มสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม พันเข็มหนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง โซ่หนึ่ง อันนี้ด้านหน้านะ ตรงกลางจะเป็นแบบนี้นะ ทุกคน อันนี้ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วเรามาขึ้นกลีบใหม่ กลีบใหม่ก็ขึ้นเหมือน อ่า สองอันนี้เลยนะ แล้วก็ทำให้ครบหกกลีบเลยนะคะ ส่วนไอ้ตรงเนี้ยให้เราดึง พอดึงแน่นแล้วเนี่ย เราก็ตัดเลยนะคะ อ่า แค่นี้เลย แล้วก็ไปถักนะคะ ดอก อันนี้ให้ครบหกกลีบนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นแถวใหม่กันนะ เอาละนะทุกคน ก็ถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะ ก็โซ่หนึ่ง แล้วก็วิธีจบก็เหมือนเดิม เหมือนรอบที่แล้วนะคะ ก็คืออย่างนี้ แล้วก็มาคล้องตรงนี้ คล้องแล้วก็ล็อกเลยนะคะ อ่าไหน ลองมาเช็คกันหน่อยว่าเป็นไงบ้าง เหมือนกันหรือเปล่า นี่ ส่วนกลีบนะ เดี๋ยวเราเอาไปรีดทีหลังนะ เพื่อให้น้องอยู่ทรง ถ้าใครจะใช้แค่นี้ก็ แค่นี้ก็ได้แล้วนะ จริงๆ แค่นี้ก็สวยแล้ว แล้วแต่เลย นี่ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็สวยแล้วนะ แต่เรามาต่อกัน ชั้นที่สามเลยนะคะ ก็ขึ้นโซ่ หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม อ่า แล้วก็ นี้นะคะ นี่เพื่อนๆ ตรงกลางนี้นะคะ ควักขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้เป็นจุดแรกจุดเริ่มต้นนะ เดี๋ยวถ้าพอเรา ถักวนวนวนครบรอบเสร็จอะเราจะมาคล้องตรงนี้นะทุกคน ทีนี้ก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็มาที่กลีบนี้ ก็ทั้งหมดก็หกกลีบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วนมาตรงนี้ ค่ะ ก็ทำให้ครบทุกกลีบนะคะ ทั้งหมดมันจะได้ มันจะได้ทั้งหมด อ่า หก หกช่องนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือ ที่บอกไว้ตั้งแต่แรกนะ อันนี้ที่เราแบบ ขึ้นมาสามโซ่นะคะ จากนั้นเราก็มาคล้องตรงนี้เลย คล้องตรงที่ นี่นะคะ ตรงกันกับตรงนี้เลยนี่ อ่า ทีนี้เผื่อใครสงสัยว่า เอ๊ะ น้องหน้าตาจะเหมือนกันหรือเปล่า ก็ นี่นะคะ จะนับให้ดู หนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่อง ห้าช่อง หกช่อง ก็คือ ชั้นที่สามก็หกกลีบเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่เราจะคล้องกลีบ กลีบของน้องเนาะ แล้วก็มาเลย พับตรงนี้ไว้ก่อน เพื่อที่เราจะได้ทำไอ้ ไอ้นี่ ชั้นต่อไปให้สะดวกนะคะ ก็โซ่หนึ่ง เสร็จแล้วก็มาคล้องตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็โซ่สองนะคะ แล้วเราก็พันเข็มหนึ่งครั้ง ทีนี้ก็พันเข็มสองครั้ง ปล่อย หนึ่ง สอง สาม พันเข็มสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ อ่ะ ชั้นนี้มันจะอยู่ มันจะทั้งหมดสามขา ชั้นนี้จะเป็นสี่ขา บวกกับตรงนี้เป็นห้านะ ก็โซ่สอง พันเข็มสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม อันนี้พันเข็มแค่ครั้งเดียวนะ สี่ แล้วก็โซ่สอง ตรงนี้นะคะ ทีนี้ก็มาที่ห่วงถัดไป นี้พันเข็มสองครั้ง โซ่สองแล้วก็พันเข็มหนึ่งครั้ง และรอบนี้ก็พันเข็มสองครั้ง พันเข็มสองครั้งทำสามขาหนึ่งขาแล้วนะ สองขาแล้ว สามขา โซ่สอง หนึ่ง สอง พันเข็มสองครั้ง พันเข็มสองครั้ง สองขาแล้วนะคะ พันเข็มสองครั้ง สามขา พันเข็มหนึ่งครั้ง อันนี้ขาที่สี่ แล้วก็โซ่สอง เสร็จแล้วเราก็ อ่า เป็นกลีบของเขา ก็ได้มาเรียบร้อย เราก็ มาที่ ช่องถัดไปนะ โซ่สอง พันเข็มหนึ่งครั้ง พันเข็มสองครั้ง หนึ่ง พันเข็มสองครั้ง สอง พันเข็มสองครั้ง สาม โซ่สอง เอาละ ทีนี้ไปทำให้ครบนะคะ ทั้งหมดหกกลีบนะคะ จบรอบที่สามนะคะ คือจะบอกว่าวิธีจบ ก็เหมือนเหมือนกันนะคะ ทุกรอบเนาะ โซ่สอง แล้วก็ มาคล้องตรงนี้ เสร็จแล้วนี่นะคะ ช่องนี้ ดึงแล้วก็อันนี้นะคะ ก็ เสร็จไปแล้วนะคะ ชั้นที่สาม เดี๋ยวจะมาต่อกันที่ชั้นที่สี่ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดกลีบกันนะคะ มาค่ะ รอบนี้จะโซ่สี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่นะคะ ทีนี้ก็เหมือนเดิมเลย เหมือนเมื่อกี้เลย ก็คือแหวกเข้าไปตรงกลางกลีบนะคะ แล้วเราก็ ก็คล้อง มันขึ้นมา อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่กลีบถัดไปนะคะ เราก็ เข้าไป ตรงกลาง แล้วก็ คล้องขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ก็ กลีบถัดไป ค่ะ ก็ทำให้ครบ ทั้งหมดหก หก อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ หก สี่ หรือเปล่าแบบนี้ค่ะ อ่า นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆจำที่ก่อนที่เราจะ ขึ้นอันนี้ได้ไหมคะที่ พอเราจบ อ่า ชั้นที่สามแล้วใช่ปะ แล้วเราก็ ทำ สี่โซ่ แล้วเราก็เอามาคล้องตรงกลางดอกนี้ ตรงนี้อ่ะ คือมันเป็นเพราะว่าเราต้องการให้แบบ อ่า ต้องการให้มันซ่อนไว้นะคะ เพื่อให้ดอกมันแบบอยู่กึ่งกลางกันแบบนี้เนาะ ทีเนี้ย เวลาที่เราจบ เวลาที่เราครบรอบของตัวนี้เราก็ไอ้สี่โซ่ที่เราทำไว้นี้ก็คือเราก็ต้องข้ามไปนะ แล้วเรามาก็เราก็มาเชื่อมต่อตรงนี้ เหมือนเชื่อมต่อตรงกลางตรงนี้นะคะ นี่นะ พอเราเชื่อมต่อไว้แล้วอะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือถ้าเราขึ้นกลีบใหม่อ่ะ มันจะอยู่ตรงนี้พอดีเลย นี่นะคะ มันจะอยู่ตรงกลางระหว่างสองกลีบเนี้ย เนี่ยค่ะ อันนี้ อันนี้ที่เรา อันนี้เราก็ปล่อยอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ขึ้นโซ่หนึ่งไว้แล้วเนาะ แล้วก็ขึ้นโซ่ เออ แล้วก็ ขึ้น x หนึ่ง ขึ้นโซ่สองนะคะ หนึ่ง สอง เสร็จแล้วก็พันเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็พันเข็มสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม ถ้าไวไปเพื่อนๆบอกได้นะคะ ว่าเอ้ยไวไปดูไม่ทันนะเธออะไรอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์ได้นะคะ สามแล้วนะ อันนี้อันที่สี่ อ่า แต่ละ แต่ละชั้นนะคะ มันก็จะใหญ่ ขึ้นมาเพราะว่า มันจะใหญ่ขึ้นมาได้เพราะว่าเราเพิ่มโซ่ตัวนี้นะ เราเพิ่มไอ้ ขาตัวนี้นะ สอง สี่ หก อันนี้เป็นหกแล้วนะคะ อันนี้เป็นสอง สี่ ห้า ห้า นี่คือนับรวมไอ้โซ่ตัวนี้ด้วยนะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ อ่า พัน สองโซ่ พันเข็มสองครั้ง หนึ่ง สอง จะหาวอีกละง่วง สาม สี่ นะคะ พอครบสี่แล้วเราก็พันเข็มแค่ครั้งเดียวรอบนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สอง แล้วเราก็มาคล้องที่ อ่า นี่ เสร็จแล้วนะคะ หนึ่ง เดี๋ยวทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะ หนึ่ง สอง ดูจบนี้ก็อย่าเพิ่งไปไหนกันนะ เดี๋ยวจะ เอาลูกปัดใส่ให้ดูนะ พันเข็มสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สอง หนึ่ง คลิปยาวกว่าชาวบ้านเขานะเพื่อนๆ คลิปยาวกว่าชาวบ้านเขาจริงๆ เพราะว่า ตั้งใจที่จะสอนจริงๆนะคะ ไม่อยากจะแบบ สั้นๆมานิดๆแล้วก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือจะทันรู้เรื่องกันไหมก่อนเงี้ยนะคะ คือก็ตั้งใจที่จะแบบจะถ่ายทอดแล้วอะเนาะ ก็เลยอยากจะทำแบบให้มันเต็มที่ไปเลยอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็สี่แล้วเนาะ แล้วก็ห้า ถ้าใครที่ดูจบอะ ก็ให้กำลังใจบัวด้วยนะคะ อันนี้ก็คือแบบ เอาละ ทำให้ครบหกกลีบนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน เอาละค่ะ อันนี้ก็จบงานไปเรียบร้อย ก็จบเหมือนทุกๆครั้งนะคะ แต่ทุกๆครั้งที่เราไม่ เราไม่ได้แบบตัดเนาะ แต่รอบนี้เราตัดเลย ตัดเสร็จแล้วทีนี้ เราลองมา มาลองจัดกันดูนะคะ ว่าเอ้ย มันจะออกมาหน้าตาแบบไหน ไหนๆก็ไหนๆ อยู่ต่อกันอีกสักนิด มันจะเป็นอย่างที่คิดหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเอาไปรีดจะอยู่ทรงนะทุกคน เอาไปรีด รีดแล้วจะอยู่ทรงแล้วแบบ ขอบอกเลยว่าจะสวยเลยนะคะ เอาละ วิธีเก็บได้นะคะ ทุกคนก็แค่เอาเข็มซอย สอยเข้าไปในนี้นะคะ ล็อกนิดหน่อย แล้วก็ตัดเลยนะ แต่ว่าจะไม่ทำให้ดูนะ เพราะว่าเคยทำให้ดูหลายรอบแล้ว มันเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ นี่นะคะ อันนี้ลูกปัดเนี่ย เราก็ร้อยลูกปัดเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วใครจะสอยก็สอย ใครสะดวกสอยก็สอย แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกสอย จะใส่กาวก็ได้นะทุกคนนะ ใส่กาวก็ได้ อ่า มาดูกันสิ ว่าระหว่างสีชมพูกับสีขาว สีไหนสวยกว่ากันนี่นะคะ ทุกคนเอ๋ย สวยไหมเอ่ย วาย นี่นะคะ อันนี้บัวเย็บเอานะทุกคน <laughs> ดอกแรกก็จะขยันหน่อย อันนี้ก็เย็บเอานะคะ นี่ อันนี้ก็ที่เพิ่งทำคลิปไป โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทำได้ ติดขัดตรงไหนก็ถ่ายรูปแล้วก็คอมเมนต์นะคะ ถามมาได้นะคะ จะอธิบายให้ฟังนะคะ ติดขัดตรงไหนเนาะ อันนี้ด้านหลังน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ